ระวังนะเฮ้ยเส้นเลเซอร์หมุน
ระวังนะอ้อมมันโหดมากเลยเนี่ย
เฮ้ยต้องให้กระโดดฮึบโอ้โหโดนเต็มเต็มเฮ้ยตดใส่อีกว้ายโอ้โหขมคอเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีเกม Roblox กับเกม Garry's Mod กันนะคะ เอาละค่ะ จะมี map อะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเข้าไปเล่นกันเลยจ้า ก็เดี๋ยวเรานะคะมาเล่นเกม Garry's Mod กันก่อนเลยเนาะ เราก็จะเลือกเจ้าชิก้านะคะ เอามาสู้กับตัวอื่นเนาะ
อาริจิน่าชิก้าวิน่ารักจุงเบย
ซึ่งเจ้าชิก้านี่ก็เป็นเวอร์ชั่นเก่านะ เอาล่ะ มาสู้กับตัวไหนดีล่ะ เดี๋ยวขอเลือกแป๊บเอาเรามีตัวนี้ดีกว่าเนาะ Citrus Baby นะคะ ซึ่งน้องคนนี้เขาก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเนาะ
ไอตัวนี้ไงที่ฆ่าพี่เคนมันก่อนน่ะ
อ๋อจริงดิ เฮ้ย นิ้วขยับด้วยล่ะ
อุ้ยน่ากลัวจุงเบยดูหน้าเขาดิ
หรือว่าเขาจะร้องเพลงให้เราฟังอ่ะ นั้นต้องการจะร้องเพลงให้เราฟังหรือเปล่าเนี่ย
ร้อง ALU หยุดป่ะ
แต่ไม่ใช่นะมันน้องก็กลัว
เอาเหรอคล้าย <laughs> กันอยู่นะอ้าวไปไหนอ่ะ
โอ้ ดูท่าเดินของน้องดิโห เป็นหุ่นยนต์ที่จ้ำม่ำจริงๆเลย
เฮ้ยเขาแอบเดินเนียนๆอยู่เหรอ
เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะไฟกันดีหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหลอกให้ศัตรูตายใจเอาวิ่งไปแล้ว
เขาบวกแล้วบวกแล้วเอาชิก้า
โอ้ยไม่หนีไปแล้วชิก้าโอ้โห ไงเงือบตีลังกา360องศา
ชิก้ากระดูกหักเลย
โอ้ไม่โหดจุงเบ
โอ้ยน้องโหดอ่ะ
ย
เราเอาตัวใหม่ดีกว่าค่ะ Funtime Foxy นะคะ ยังไม่เคยใช้ตัวเนี้ยไปสู้เลยเนาะ นี่น้องก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเจ้าฟ็อกซี่
โอ้ยตัวนี้สวยด้วยสีขาวชมพูด้วย
เหมือนน้องจะ fun time จริงๆนะเนี่ยดูดิ
ถ้าทางสนุกเนาะ
ท่าทางได้เวลาสนุกแล้ว
ตอนเวลาเคี่ยวเขาอยู่บนตัวเราคงไม่สนุกเท่าไหร่หรอก
เขาอาจจะ jump scare ก็ได้นะก็ต้องมาสู้กับเจ้าฟ็อกซี่เหมือนกันก็จะดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าเจ้าฟ็อกซี่เนี่ยมันจะสู้ด้วยหรือเปล่านะฟ็อกซี่โจรสลัด
เอายืนหลับเลยอะ
เอ้าทำไมยืนหลับอะนะเฮ้ยได้ไม่รู้หรอว่านายต้องมาสู้กับตัวอะไรเนี่ย
เอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แล้ววิ่งไล่จับแล้ว
โอ้โหโดนก่อนโดนเปิดก่อนได้เปรียบ
เอ้า one turn kill เลย
หงายเงิบเลยทีเดียวหลับต่อสบายเลย
เจ้า Funtime มันต้องเปิดก่อนแน่ๆเลยอะ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Grim Foxy นะคะเฮ้ยดูดิ ดู skin ของมันดิพี่เคนท่าทางมันจะโหดน่าดูเลยอะโอ้ยเหมือนอสุรกายเลยอะดูดิ
อุ้ยน่ากลัวดูดิแขนมีตะขอด้วยอ่ะ
รู้สึกว่าข้างในมันจะแดงทั้งตัวเลยนะ
มาให้กัดซะดีๆ
เอ้ยสู้กับเจ้าเวนนี่ก็แล้วกันเนาะ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ นี่ฆาตกรกระต่ายน้อยเวนนี่
อ้าวแล้วกระต่ายจะไปสู้กับหมาป่าได้ไงอ้อมหมาป่ามันต้องกินกระต่ายดิ
เอ้ย มัน jump scare นะ
ไหนลองดูดิไปแล้วพวก
ไปแล้ว jump scare แล้ว
เข้าไป หงายเงือบ
เฮ้ย ตายเลยอ่ะ ดูดิ
โดนหมุนติ้วทีเดียวตายเลยอ่ะ
อ๋อ Grim Foxy ก็สู้ไม่ได้เลยเนี่ยโอ้เป็นพลังที่โกงสุดๆ
โหดเหลือเกิน
เขาก็หลั่นล้าไปแล้วดูดิ แล้วต่อไปนะคะ เราเลือกเป็นเจ้าซันดรอปดีกว่าค่ะ นี่ไงซันดรอปตัวเก่งของเขามาแล้ว
โอ้ยตัวนี้ตัวโปรดพี่เคนเลย
ใช่ไหมคือตัวโปรดของเขาเหมือนกัน มาสู้กับเจ้าบัลเลล่าดีกว่านะคะ นี่ตุ๊กตาเต้นรำบัลเล่
โอ้ยสวยจังเลยนะเนี่ย
เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเนาะ
โอ้ยน่ารักจังเลยดูดิ
นี่น้องพยายามจะเต้นบัลเล่โชว์กันนะเนี่ย
ดูดิเขาเต้นกันใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยซันดรอปเขาชอบปะเนี่ยเขาตามจีบใหญ่เลย
ไปแล้ววิ่งตามไปใหญ่แล้ว
โอ้ยมาหากันแล้วอ่ะ
กระดุยกระดุยกระดุย
เขาจะเต้นด้วยกันปะเนี่ย
ดูดิเขาวิ่งหนีใหญ่เลยยังหมุนเตี้ยวิ่งหนี
อันนี้ก็เต้นบัลเล่อันนี้ก็เต้นยองแยง
<laughs> เป็นคู่หูยองแย้งวะเนี่ย
เขาพยายามจะช่วยกันเต้นนะเนี่ยหรือว่าเขาจะไม่ทำอะไรกันน่ะ
จริงดิ
เขาจะสู้กันหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเขาจะรักกันก็ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วพี่เคน
แล้วมันวิ่งตามกันไปแล้วอ่ะ
เขาวิ่งไล่ต้อนกันแล้ว
ไปแล้ว
หรือว่าเขาแข่งเต้นกันอยู่ว่ะเฮ้ย
ว้า
กลายเป็นมูนดรอปเฉย
แปลงร่างเฉยโอ้ไม
อ๋อ
่
jump scare ทีเดียวตายเลยอ่ะและผู้ชนะในวันนี้ก็คือเจ้ามูนดรอปนั่นเองเอาล่ะชนะไปเลยก็แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่มีใครสู้เจ้าพวกแกมล็อกกันแล้วล่ะเฮ้ยพี่เคนนี่เรามาโดนขังอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะเรากลายเป็นนักโทษเฉยเลยอ่ะเฮ้ยงั้นเราต้องแหกคุกกันแหละ
โอ้ไม่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ได้กินอะไรอ่ะพี่เคนตดเหรอ
เฮ้ยพี่เคนปาตดนะอ้าวมาตดนั่นไงโอ้โหปรูดเลย
เฮ้ยแล้วใครตดอ่ะโอ้ยอย่าบอกนะ
คุณตำรวจตดนะ
ว่าผู้คุมตดนะ
โอ้ไม่อุ้ยขอออกซิเจนด่วน
อ๋อ นี่เขาท้องเสียหรือเปล่าเนี่ย
อ้าตดอีกแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำบ้างก็ดีนะผู้คุม
อยู่ไม่ได้แล้วอ้าวที่นี่มีแก๊สพิษเขาจะฆ่าเรา
คุณตำรวจตด
ไปเร็วไปเร็ว
หาทางหนีดีกว่าล็อกคอไปก่อนล็อกคอไปก่อน
นี่ไงหนีมาทางนี้
นี่ช่องแอร์เหรอ
เฮ้ยติดอะติดทำไงอะต่อยเลย
เอ้าแล้วออกทางไหนอ่ะอ๋อต้องค่อยๆเปิดประตูเหรอ
มาแล้วมาทางนี้ระวังเลเซอร์นะโอ้โหนี่แบบ
เฮ้ย
hard นะเนี่ย
มีเส้น
เอ้าไปซะแล้ว
เดี๋ยว อันนี้มันวืด
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
โอ้ยทำไมมีเส้นเลเซอร์ด้วยอ่ะอ๋อเขารู้ว่าเราจะหนีมาทางนี้เหรอมีปุ่มเลเซอร์ด้วย
ระวังนะอ้อมว้าโอ้ยตุ้ม
โอ้โหย นี่คืออะไรเนี่ยพี่เคนกับดักเหรอ
ตายเลยไปกับระเบิดอะดิ
อ๋อกับดักเลเซอร์เหรอ
พอเหยียบปั๊บตัวระเบิดเลยอะ
เราต้องกดปุ่มตรงนี้เป้าวะใช่ปะ
กำลังมากำลังมารอด้วย
มาเร็วมาเร็วมาก่อนแล้วพี่เคนโอ้ยพี่เคนอ่ะ
อย่าเพิ่งไปนะโอ้โหที่นี่มาอะไรกันแล้วเนี่ย
จะแหกคุกทันทีทำใจเย็นไปได้
ฮะแล้วนี่ปุ่มอะไรอ่ะ
นี่ไงต้องกดปุ่มไงฟึบ
ลองกดดิ อ้าโอ้โห
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยพี่เคนใจเย็นๆนะ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยนี่นึงเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยเฮ้ย
ฮึบอีกอันนึง
เฮ้ยจะตกปะเนี่ยเฮ้ยฮึบ
ฮะ โอ้ยเกือบไป
ฮะ ฮะนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว
นึกว่านั่งเล่นล็อกแมนอยู่วะเนี่ย
เดี๋ยวนี่เลเซอร์อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยถ้าโดนทีเดียวตัวแตกเลยนะอ้าว
โอ้ยมีเลเซอร์อัตโนมัติด้วย
ฮะ กดปุ่มเลยอ้าวกดปุ่มกดปุ่ม
เอ้ยจะทันเป้าอ่ะ
ผู้คุมมาแล้วถือไปแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้ว
อย่าตามมา
เอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะโดนผู้คุมจับเมื่อกี้กดปุ่มกันฮึบเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีหนีหนี
โอ้โหข้างบนนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย วิ่งแล้ววิ่ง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 อุ้ยเดี๋ยวทำไมผู้คุมแบบตำรวจอะวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
หนีตามท่อไม่พอยังมีเลเซอร์อีกอ่ะ
อ๋อเห็นพุ่งพลุยขนาดนี้เนี่ยวิ่งไวนะแสดงว่าเขาพลิ้วอะเนี่ยดูดิงานเนี้ยถ้าไม่พลิ้วอะทำไม่ได้เลยนะขอบอก
เย้ผ่านแล้ว
ระวังนะเฮ้ยเส้นเลเซอร์หมุน
ระวังนะอ้อมมันโหดมากนะเนี่ย
เฮ้ยต้องค่อยกระโดดฮึบโอ้โหโดนเต็มเต็มเฮ้ยตดใส่อีกว้ายโอ้โหขมคอเลยทีเดียว เอ้ยพี่เคนเมื่อกี้ตำรวจตดใส่เขาด้วยแหละ
จริงดิ
ใช่
น่าเศร้ามาก
โอ้โหขมคอหน้ามืดเลยอ่ะ
มายังมายัง
<laughs> ไปดีกว่ากำลังไปใจเย็นๆดิเขาเมาตดอยู่เมื่อกี้
เร็วเข้ามาเข้าส้วมกันดีกว่า
<laughs> โอ้ ไม่เคยดมตดคนอื่นนะเนี่ยแต่ลองดิห้องนี้ไปได้เปล่า
ไปไม่ได้อะท่อตันด้วยอะ
โอ้เห็นแล้วปวดตดเลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ท่อตันโอ้โห
โอ้โห
ใครเข้าส้วมไม่กด
โอ้โห toxic
อันนี้ดีกว่าอ้อม
นี่ไงเฮ้ยพี่เคนมีคนขุดไว้ให้เราอุ้ยมันเป็นชั้นใต้ดินเหรอ
โอ้โหแล้วนี่ขุดยังไงเนี่ยขุดมาถึงชั้นแมกมาเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกว่าต้องกระโดดมาบนนี้
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยข้างล่างมันเป็นลาวา
ว้าเอาดูทางซ้ายดิทางซ้าย
ทางซ้ายมีอะไรอ่ะ
ดูดิลาวาแมกมาพุ่งมาเลยอ่ะโอ้ยถ้าตกไปต้องละลายกลายเป็นน้ำจิ้มแน่ๆเลยอ้าวไปแล้วโอ้ระวังนะ
เอ้ยแมกมาพุ่งเหรอ
ไปแล้วนะ
โอ้ยแมกมาพุ่งงั้นเหรอเราทำไงอ่ะ
ระวังนะอ้อมมุ้ย
ค่อยๆกระโดดเหรอเฮ้ย
แล้วดูดิสะพานหักด้วย
<laughs> หักแล้วมันกลับมาต่อใหม่ด้วยนะ
ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยว หักแล้วกลับมาต่อใหม่ด้วยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูจะตายแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเรารู้สึกว่ามันแปลกๆนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยดูดิ <laughs> มันเป็นกับดักแน่นอนเลย
ผู้คุมเขาเต็มมาฆ่าเราเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยเราไปไหนต่ออ่ะ
อะไรกันเนี่ยมีหนามมันจะอยู่ด้วย
เฮ้ยยังจะมีกับดักน้ำด้วยเหรอเอ้าแล้วโดดลงไปทำไม
ตาย <laughs> วัดความแหลมของหนามไง
โดดลงไปทำหยัง
ลองเทสว่าตายจริงเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวกันดิอย่าเพิ่งรีบตายดิเฮ้ยค่อยๆไปนะ
อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ย
เฮ้ยพ้นแล้วพ้นแล้วเออ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรแวบๆเฮ้ยมีหินแมกมากลิ้งด้วย
อะไรแวบๆ ลูกมาเริ่มเลยโอ้
ระวังระวัง
ย
หาที่หลบก่อยเฮ้ยมันช้าไปแล้วไม่ทันเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ตาย โอ้มาอีกลูกเหรอ
เฮ้ยมันต้องไวกว่านี้เปล่าแบบวิ่งทันทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเกือบหลบไม่ทัน
เรือตายแล้ว
เฮ้ยอีกฝั่งอีกฝั่งไปอีกฝั่งดีกว่า
รอพี่เคนด้วย
เดี๋ยวเราไปทางไหนอ่ะพี่เคนแล้วอยู่ไหนแล้ว
กำลังมากำลังมา
<laughs> ไปด้วยกันแล้วเฮ้ยค่อยๆมานะเฮ้ยระวังหินกลิ้งนะ
โอ้โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะถึงยัง <laughs> เฮ้ยระวังระวังค่อยๆหลบ
คุกที่นี่มันโหดจุง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มาแล้วอีกแยกเดียวอีกแยกเดียวอุ
เอ้ย้เข้าแยกนู้นก่อน
ย เลี้ยวขวาฟักโอ
เอ้ยมาเลยมาเลย
้ ยเกือบ ไม่เอายังไม่ไปไม่ทันแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
รอมันมาอีกลูกกันไปแล้วนะไปแล้ว
เอ้ยมันทันอยู่แล้วมาเร็วมาเร็ว
ยาฮู โอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่รอดแล้ว
เราต้องปีนบันไดขึ้นไปใช่เปล่า
เอ้ยอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิเฮ้ยเบียดเลยเบียดเลย
อุ๊ย กับดักหมียักษ์
ผู้คุมเอาผู้คุมใส่ชุดเกราะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไงอะวิ่งเร็ว
ทำไมต้องใส่ชุดเกราะเลยเราไม่เห็นมีอาวุธเลย
เฮ้ยต้องหมุนตรงนี้เหรอ
เฮ้ยหมุนตรงนี้เหรอเฮ้ยเอาโดนจับเลย
ฮึบอ้าวเฮ้ยย่าตาย ต้องหมุนตรงนั้นให้ครบ 3 ครั้งเหรอ
เฮ้ย อ๋อ3 ครั้งอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย3 ครั้งหรือ3 ที่ไปลองดูดิ
3 ที่มากกว่ามั้งเฮ้ย
มันไม่เห็นมีตรงอื่นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
หาได้แล้ว2แล้วอ๋อต้องหมุนตรงนี้ 3 ครั้ง
เอาตรงนี้ก่อนเอาสองโดนจับอีกแล้วเฮ้ยดูดิผู้คุมอ่ะเขาจับเราได้จังหนับเลยอ่ะทำไงอ่ะเห็นพุงพลุยๆแบบเนี้ย
อย่าตามมา อย่าตามมาแต่ตามมาทำไม
อ๋อเห็นอ้วนแบบเนี้ยว่องนะเนี่ย
3 แล้วจ้า เรือตาย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้ววุ้ยอย่าเพิ่งตามมา
รอพี่เคนด้วย
อ๋ออย่าตามมาทำไมวิ่งเร็วจุงเอ้ยฮ่าจะไปไหนล่ะเจ้าเด็กน้อย
ทำยังไงเนี่ย
ไอ้เจ้าตำรวจอ้วนถอยไปถอยไปอย่าตามมานะเฮ้ยอย่าบอกว่าอย่าตามมา
โอ้ย เห็นตุ๊ตาอย่างนี้วิ่งพลิ้วจุงเบย
ใช่เห็นจ้ำม่ำอย่างเงี้ยโอ้พลิ้วนะเอ้าเฮ้ยยังจะมีหินกลิ้งลาวาอีกเหรอ
จริงนี่
โอ้ โอ้ยทำไมโหดจุง
อะไรจะขนาดนั้น
เฮ้ยทางงานต้องใจเย็นๆค่อยๆไป
ว้าไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ยสะพานจะขาดอีกนะเนี่ยเฮ้ยไปต่อไปต่อ
อย่าเพิ่งไปรอก่อน
เฮ้ยมีสะพานแยกไปอีกห้องนะ
โอ้โอ้โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเฮ้ย save ก่อน save ก่อนอุ้ยจริงก็ลงมาเด้ลงมาเด้
ระวังนะ safe zone safe zone
ไปแล้วไปนะ ยักคู่
เฮ้ยถึงแล้วไปเร็วไปเร็ว
รู้จักเปล่าชาชาได้พาเล่มงาม
ไม่รู้จักหรอก
แล้วนี่ยังไงเนี่ย
อาจจะไม่ได้พาก็ได้
กดปุ่มลิฟต์เหรอโอเคกดปุ่มลิฟต์เลย
ฮะอะไรเหรอเออ
กดเลยว้า อ้าวร่วง
เฮ้ยลงไปไหนอะ
ตายเลย
เฮ้ย
เขาไม่ให้กดปุ่มเหรอไปไงอ่ะ
มันเป็นกับดักลวงเหรอ
เฮ้ยอ้อมตรงนี้เขาหลอกเราอ้าวอ้อมกดเพื่อนร่วงเลยนี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
อ๋อกดคันโยกเหรออ๋อเราก็จะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ถ้ากดปุ่มมันจะลงข้างล่างนะ
อ๋อเขาให้เราขึ้นไปข้างบนต่างหากเล่า
คนทำแบบนี้ชั่วร้ายจุงเบย
อ่ะเดี๋ยวเอ้ยเราก็โดนหลอก เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะมีห้องอะไรอ่ะ security training เหรอ
เฮ้ยนู่นมีห้องกินข้าวด้วยอ่ะ
เอ้ยหิวข้าวแล้วเหรอ
กำลังหิวเลยไปกินข้าวได้ไหม
แล้วห้องนี้เปิดได้เปล่าอ่ะเอ้าเปิดไม่ได้เหรอแล้วออกไงอ่ะ
ไม่มีคีย์การ์ดอ่ะ
อ๋อต้องมีคีย์การ์ดเหรอ
โอ้ถ้าอย่างนั้นต้องไปเอาคีย์การ์ดก่อนนะเนี่ย
คีย์การ์ดที่ไหนอ่ะ
แล้วไปยังไงอุ้ยมีตู้กดน้ำด้วย
เฮ้ยลองกดดิเฮ้ยพี่เคนน้ำนี่กินได้เปล่าอู้
โอ้ เป็น The Flash ไปแล้ว
speed อ๋อเป็น The Flash speed เลย
ว้าระวังร่วงนะ
เอ้ยเขาให้เราวิ่งพี่เคน
อุ้ยอุ้ยโอ้จะมีเลเซอร์กันเนี่ย
โอ้ย obby speed
บ้าไปแล้วร่วงเลย
เฮ้ย
ตายเลย
ค่อยๆไปค่อยๆไปเฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้พี่เคนฮารีมันตายไปเริ่มต้นนะ
มันแหกโค้งไม่ได้เตรียมใจมาเจอเลเซอร์เลยเนี่ย
เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมใจให้ดี
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอ้ยมันต้องกระโดดอีกไกลเลย
โอ้ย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 ทำไมให้คนเล่นมาเนี่ย
โอ้ย เลเซอร์เยอะมากโอ้ที่นี่กับดักเยอะมากเลยอ่ะอ๋อ
ไปแล้วแซงแล้ว
นี่เขาจะทดสอบเราไปถึงไหนเนี่ย
ฮ่าฮ่าถึงก่อนฮ่าฮ่าอ้าว
เออใครตด
โอ้โหไม่ได้ตดเรอเลยเอามาหน้าปากเลยโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
อ๋อเลอเหรอ อันนี้คือเรอเนี่ยโอ้โหเลอได้มลพิษมากเลยอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยอยู่ห้องไหนอ่ะ
ระวังนะอ้าวมีผู้คุมอยู่ไหม
เฮ้ยเราต้องไปห้องไหนอ่ะ
ไม่เห็นมีทางออกเลยอ่ะแล้วทางนี้ก็เปิดไม่ได้เฮ้ยเขาบอกให้ไปบันไดเหรอ
เฮ้ย ต้องหาบันไดเปล่าใช่หาบันไดปีนน่ะ
ไม่เห็นมีเลยเอาเก้าอี้มาต่อกันได้ไหม
แล้วห้องนี้ล่ะเฮ้ยพี่เคนมีปุ่มอะไรให้กดด้วยอ่ะกดดูปะ
กดเลยกดเลย
นี่ไงพี่เคนเราได้บันไดแล้วบันไดปีนน่ะ
หาได้แล้วบันไดไปเร็ว
อ๋อต้องยกมาด้วยเหรออ๋อ
ยกไปด้วยของใครของมันนะ
ลำบากลำบน
คนละอันคนละอัน
ต้องยกบันไดมาต่อปีนขึ้นไปใช่เปล่า
โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วก็ทำไงขึ้นทางนี้เหรอ แล้วเปิดฝาข้างบนด้วย
อ๋อ ใช่ใช่มันต้องไปข้างบนใช่เปล่า
อือหือ
อ๋อเปิดฝาใช่ปะ
ล้ำลึกจุงเบย
อ๋อเล็งเล็งเล็งแล้วเปิดแล้วฮึบ
แล้วก็ทางนู้นมีบันไดทางนู้นมีบันได
อ๋อปีนขึ้นบันไดเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ขึ้นเลยขึ้นเลยมาได้เปล่า
มันขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
โอเคไป
มันยังเหนียวไม่พอ
ฮึบบึดจำบึดจำบึดจำบึด
<laughs> ไปอยู่ไปอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อนี่มาอะไรกันเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
มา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 
แรงลมเลเซอร์เหรอ
มันมีแรงลมมีเลเซอร์ด้วยนะ
โอ้ มาให้เราถอยหลังโอ้ยมันแกล้งเรามันแกล้งเรา
ระวังนะอ้อม
ฮึบ อ๋อข้างล่างก็มีน้ำเหล็กเฮ้ยทำไงฮึบโอ้โหลมเพลมพัดโอ้ยลมเพลมพัดแรงมากโอ้ลมอย่างแรงอ่ะอ๋อคิดดูดิใบพัดเป็นเบลอไม่ปลิวได้ไงอ่ะแทบจะปลิวตามลมอ่ะ
เย้ โอ้โห นี่ท่อเหล็กไม่มีลูกเหล็กลงเลยกันเนี่ย
<laughs> ยังจะมีลูกเหล็กกลิ้งมาทับอีกนะเนี่ยอ๋อมันจะโหดไปไหนเนี่ยเฮ้ยต้องระวังนะมันชอบกลิ้งลงมาตรงเนี้ยเฮ้ยไปต่อไปต่อ
ไปไงอ่ะขึ้นข้างบนเหรอ
เอาค่อยๆไปไงใช่มันต้องค่อยๆขึ้น
โอ้ไต่ท่ออย่างกับมาริโอนะ ดีนะท่อไม่สีเขียวอ่ะ
อุ้ย เอ้ยกระโดดท่อก็ยากแล้วนะเนี่ยต้องคอยหลบหินเหล็กด้วยอ่ะ
ไหนลูกเหล็กอยู่ไหนเดี๋ยวรอกันรอกัน
อ่ะบนหัวไงบนหัวไง
โอเคโอเคมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วเย้รอดแล้ว
เฮ้ยนึกว่าพี่เคนจะไม่รอดแล้วอ่ะ
เฮ้ยแค่นี้เบบีอะไรนะ
เฮ้ยมีไอ้น้ำร้อนด้วยนะระวังด้วย
เฮ้ยมีวาล์วให้ปิดด้วยอ่ะ
ใช่ต้องปิดวาล์วก่อนเป้าเอ้ยปิดใช่เป้าอ๋อปิดแล้วปิดแล้วเอ้าเฮ้ย
ปิดแล้ว ไหนอ่ะไม่เห็นได้เลยอ่ะ
มันไม่ได้ปิดถาวรนี่นะ
พี่เคนปิดแล้วมันก็ยังมีไอ้น้ำมันนี่นะ
อ๋อมันปิดไม่สนิทอ่ะ
อ๋ออ้อมข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
นี่ข้างล่างมีทางไป
อ๋อต้องไปข้างล่างเหรอ
ต้องลงมาปิดข้างล่างก่อน
อ๋อต้องไปปิดวาล์วข้างล่างใช่เปล่า อ๋อแต่ดูหนทางที่ปิดดูดิมีแต่เลเซอร์ทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> ถ้ากระโดดผิดอ่ะโดนอ่ะชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
โดนทีตัวระเบิดบึ้มเลยนะ
เฮ้ยไปก่อนเขายังไม่อยากดมตดคุณตำรวจ <laughs> อ่ะปิดแล้วปิดแล้วไงต่อพี่เคนหมดยัง
มีอีกอันมีอีกอัน
อ๋อข้างล่างเหรอเฮ้ยต้องลงไปอีกเหรอ
ระวังร่วงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เฮ้ยเขาพยายามจะกระดึบกระดึบไปอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวเล็งอยู่เล็งอยู่
มายัง
ยังมาไม่ถึง
คนรอจนแก่
<laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นกำลังปิดวาล์วอยู่
รอจนผมงอกหมดหัวเนี่ย
<laughs> อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นขาดสารอาหารวะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยถึงแล้วพี่เคนเขาปิดวาล์วครบ3 อันแล้ว
ระวังเดิบกับระเบิดอ้อมบลึ้มเลยนะ
อันน่าไม่โดนหรอกนะเฮ้ยไอ้น้ำร้อนมันปิดยังอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้วถ้าปิดครบ3อันปิดแล้ว
ปิดสนิทแล้วใช่ปะเฮ้ยทางนั้นก็เดินได้แล้วดิ
พี่เคนไปเปิดให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่เคนเกรงใจ
โอ้อยากเปิดให้
เฮ้ยที่เนี่ยกับดักเยอะชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยเคนแล้วเราจะรอดไปได้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> น่าดีโดยเฉพาะกับระเบิดแดงๆนะเหยียบทีนะบลึ้มรู้เรื่องเลยนะ
แล้วก็ต่อไปไปตรงไหนต่อขึ้นตามทางไปเลยเหรอ
วนขึ้นมาวนขึ้นมามาทางนี้มาทางนี้
อ๋อตามทางนี้ใช่ปะ
ไต่ท่อมาทางนี้โอ้โหเขาจะทำให้มันโหดร้ายไปทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยจะเจอกับดักอะไรอีกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูดิอ๋อมีช่องแอร์ที่อื่นเหรอ
เฮ้ยเราคงไม่เจออะไรโหดไปมากกว่านี้แล้วมั้ง
โอ้ยท่อนี้ไปโผล่ไหนเนี่ยเฮ้ย
แค่นี้ก็โหดแล้วนะไหนลองดูดิเฮ้ยพัดลมเหรอพัดลม speed โอ้โห
อ๋อ พัดลมพัดอีกแล้วปิวแล้ว
หยุดไม่ได้
<laughs> โอ้ปิวปิว
โอ้โหอุ้ยอุ้ยมาแล้วฮึบอุ้ยฮึบอู้
โอ้ลื่นด้วยลื่นด้วย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยเกือบไปเกือบไป
เขาตกอะพี่เคนโอ้ยไม่รู้จะไปยังไงโอ้ยจะจบไงเนี่ย
อดทนไว้อ้อม
โอ้ยเขาจะผ่านนะเปล่าวะโอ้ยถึงไหมโอ้ยแรงส่งไม่ถึง
ถ้าว่าตรงนั้นโหดแล้วตรงนี้โหดกว่าอีกมาแล้ว
อ๋อ ยังมีโหดกว่านี้อีกเหรอแรงส่งมันไปไม่ถึงอ่ะ
โอ้ย อันนั้นน่ะเบเบ้เลย
เอ้ยอย่าเพิ่งเบเบ้ดิเฮ้ยเราไปไงต่อขึ้นบันไดเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบน
มาแล้วมาแล้ว
ดูดิอ้อมดูทางนี้
ไหนไหนไหนเบเบ้
พัดลมข้างล่างแล้วพัดลมข้างบนแล้วก็มีแสงเลเซอร์ด้วยโอ้ยล่วงแล้วล่วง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 
โอ้โห โอ้ยแรงโน้มถ่วง
ระวังอ้าตาย
อุ้ย
กลายเป็นเลโก้เลย
เฮ้ยจะหลบยังไงอะหลบทางข้างบนข้างล่างอะ
ต้องหลบข้างล่างแล้วหลบข้างบนแล้วลงท่อนะน่ะ
โอ้ ยอุ้ยยังไงมันก็โดน
เออเออเออไม่รอด
โอ้ แยกชิ้นส่วนเลยอะโอ้ยทำยังไงไม่ให้โดนดิเนี่ย
โอ้ยมันต้องฟลุกอย่างเดียวอันเนี้ย
โอ้ยหลังจากที่เราตายไปหลายรอบใช่ไหมเราก็พ้นอีกแล้ว
เฮ้ยญาติพ่อคุมมาเนี่ย
เฮ้ย พ่อครัว
มันคือพ่อครัว
โอ้มันตดโอ้โหพ่อครัวตดโอ้ย
ตดด้วยโอ้โห รู้แล้วทำไมผู้คุมตด
โอ้ยแก๊สระเบิด
พ่อครัวนี่เองเพราะพ่อครัวทำอาหารเสียได้เลย
โอ้ยเขาปาอะไรใส่เราอ่ะ
เขาเอาใครมาใส่เราหรือเปล่าเนี่ยดูสีมันสิ
เอ้ยเขาเอาตดมาปาใส่เราเหรอ
เล่นเลยของซกมก
เอ้ยมีปืนด้วยอ่ะ
ปืนมาสุก้าเหรอ
เฮ้ยปืนเชฟอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยิงยิงโอ้โห
ยิงเลยยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงอัดหน้าเลย
โอ้ยระเบิดอุนจิปะเนี่ย
ยิงเลยยิงอัดหน้าเลย
โอ้ย ยิงไปยิงไปเฮ้ย
เฮ้ยยิงแล้วหน้าสั่นเลยเออตาย
อ๋อ พ่อครัวหัวปลา
ตายเลย
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วพี่เคนพ่อครัวตายแล้ว
เฮ้ยพี่เคนยังไม่รอดเลย
เฮ้ยพี่เคนลองอีกรอบ
มายิงพี่เคนทำไมเดี๋ยวเราไปรอโอ้มันตามพี่เคนมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย สีเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
บอสใครบอสมันนะเอาเฮ้ยอ้าวงานเข้าแล้วปืนไม่มี
เอาไหมอ่ะ เอาเหรอแล้วทำไงอ่ะ
ปืนไม่มีให้หยิบแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันนะ
เอาเฮ้ยแล้วเราจะผ่านยังไงอ่ะ
สงสัยพี่เคนจะบั๊กอ่ะ
เอามาอุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน
โอ้ยอุ้ยถลายมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วอ่ะเฮ้ยพี่เคนเขามากับน้องแล้ว
โอ้ยพี่เคนทำยังไงมันก็ไม่มีที่ไปอ่ะอ้อม
ถ้างั้นพี่เคนรออยู่ตรงนู้นนั่นแหละ
ไม่หรอไม่เอาอ่ะโอ้ยพ่อครัวมันโหดจุงเบย
ระวังพ่อครัวตดใส่นะปูด
ว้า
กินมาดามหอมชื่นใจเฮ้ยนี่ไงประตูทางออกเฮ้ยมีพัดลมยักษ์อีกแล้วอ่ะอ๋อลอยตัวขึ้นไปหลบเลเซอร์สีฟ้าเหรอ
เป็นไงบ้างมันบ้างมันบ้างข้างหลัง
เออแต่มันต้องหลบเลเซอร์โอ้ยเลเซอร์มันเยอะมากเลยพี่เคน
จริงนี่โอ้อยากไปเล่นด้วยอ่ะ
อ๋อดีนะเนี่ยพี่เคนไม่มา
อ๋อ
โอ้ย
ตรงไหนดีกว่ากันระหว่างตรงนู้นกับตรงนี้
อ๋อมันวิบากมากเลยพี่เคนโอ้ยกะจังหวะไม่ถูก
ตรงนี้มันก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มันลอยได้ก็จริงนะแต่เลเซอร์มันเพียบเลยอ่ะเฮ้ยไม่น่าลอยยังไงเนี่ยถ้ามาเนี่ยไปดีกว่าไปดีกว่ามาเลยพักพวก
โอ้ไม่มีปืนให้ยิงพ่อครัวเลยอ่ะ
มาแล้วเพื่อนตามมาทางนี้เออแล้วทางไหนต่ออ่ะอ๋อตามเพื่อนไปเพื่อนปีนขึ้นบันไดไปใช่เปล่าอ๋อเพื่อนกดปุ่มแล้วกดตามเนาะเอ๊ะเดี๋ยวฮะนี่ไงเลือกตามเพื่อนละกันเฮ้บนี่กดตรงนี้
ตายอีกแล้ว
อ๋อ ยกแผ่นเหล็กไป
ไอ้พ่อครัวมันตดใส่หน้าพี่เคนด้วยอ้ำ
<laughs> อย่าไปดมดิ
โอ้มันตดใส่ศพเรา
นี่เราวางแผ่นเหล็กไว้ตรงนี้
โอ้จะมาอะไรกันล่ะเนี่ย
แล้วก็ไปขนแผ่นเหล็กมาอีกใช่เปล่านี่แผ่นที่สองฮึบมันมีทั้งหมด3แผ่นใช่ไหม เราค่อยๆต่อไปเนาะนี่ต้องระวังเลเซอร์ด้วยนะปุ่มเลเซอร์มันเยอะ
โอ้ มาถึงนี่แล้วปืนหายอะโกรธมากเลยอะ
<laughs> นี่เขาเริ่มวางแล้วนะวางแผ่นเหล็กอะเราจะได้มีทางเดินต่อไงนี่ทางนี้แล้วก็แผ่นเหล็กเนี่ยเราต้องวางให้ครบ3ชิ้นด้วยกันนะเนี่ยโอ้3แผ่นเลยเหรอโอเคแป๊บนึงนะอุ้ยพี่เคนเขาอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
พี่เคนไม่รอดแล้วยอมแพ้มันไม่มีปืนที่ยิงครอบครัวแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ประตูมันไม่เปิดอ่ะ
<laughs> เอ้าทำไมอยู่ดีพี่เคนก็บั๊กเฉย
นั่นนี่
เอ้าเอ้ยแผ่นเหล็กหล่น เอ้ยทำไงอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางงั้นก็เอาแผ่นนี้ก็แล้วกันเอ้ยแผ่นนี้มันพาดได้ใช่เปล่าวางพาดได้เปล่าฮึบโอเคพาดได้เฮ้ยมาแล้วทางนี้อ๋อผ่านแล้วผ่านแล้ว
อดทนไว้นะอ้อม
เฮ้ยผ่านแล้วพี่เคนเฮ้ยหุ่นยนต์ตำรวจพี่เคน
หามีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
ตำรวจมันขี่ <laughs> หุ่นยนต์รบมาอ๋อต้องเอาปืนยิงเฮ้ยอ๋อระเบิดแฮมเบอร์เกอร์ปะเนี่ย
โอ้โหน่ากลัวจังเลย
โอ้ย โอ้มีระเบิดตดด้วย
นี่มันคุกอะไรกันเนี่ย
อ๋อต้องยิงสู้ยิงสู้ โอ้โหปืนกลปืนกลโอ้โหหัวแช่เนี่ยเอาปืนผลไม้ไปกินตีน่ะสับปะรดกล้วยส้ม
เอาแบบแช่เย็นด้วยได้ป่ะ
<laughs> สับปะรดกล้วยส้มนี่ <laughs> เอาน้ำเป็นเต็มมะนาวเอาไปกินส้มส้มเอาไปกินมะเขือทงมะเขือเทศเนี่ยหมดแม็กแล้วมีรถตำรวจให้ขับด้วยเหรอ
ไปด้วย
อ๋อ ดูดิเขามีรถตำรวจแล้ว
อย่าเพิ่งหนีไปคนเดียวรอพี่เคนด้วย
ชนเลย <laughs> เอ้ยเขาแหกคุกได้แล้วพี่เคน
โอ้ไม่
<laughs> เดี๋ยวเขาเที่ยวเผื่อนะ <laughs> เอ้ยเป็นไรพี่เคนเดี๋ยวเขามาเยี่ยมบ่อยๆ <laughs> เฮ้ยถึงแล้วอ่ะเขาบอกมีทางไปต่อนี่มันทะเลทรายชัดๆเลยเนี่ยไปต่อตรงไหนล่ะอ๋อต้องปีนบันไดขึ้นไปเหรออ๋อเดี๋ยวขึ้นไปดูกันดิมีอะไรอ่ะเฮลิคอปเตอร์เปล่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปก่อนข้างบนเอ้ยตรงเนี้ยไม่น่ากลัวแหละไม่น่าจะมีตำรวจอ้วนแล้วล่ะอ๋อคุณตำรวจพุ่งพลุยตามไม่ทันแล้ว
เป็นยังไงบ้างเสรีภาพข้างนอก
อิสรภาพ freedom <laughs> เอ้ยข้างบนนะถึงแล้วนี่ไงพี่เคนเอ้ยเดี๋ยวพี่เคนเราผ่านแล้ว
โอ้ไปด้วย
เอ้ยมีที่แปลงร่างด้วยล่ะ <laughs> แปลงเป็นตำรวจไงตำรวจหัวไซเรนน่ะจำได้เปล่าที่เราเคยเล่นน่ะ
หาแปลเป็นใครอ่ะ อาจิ ไม่เอาผีหรอก
<laughs> ไม่ใช่ผี <laughs> ตำรวจหัวไซเรนยังไงเล่า
งั้นพี่เคนขออยู่ในคุกต่อดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเขาไปเยี่ยมนะ <laughs> ก็โอเคค่ะเราก็เล่น Garry's Mod กับเกม Roblox Obby ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบเกม Garry's Mod กับ Obby แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Roblox กับ Garry's Mod ต่อไปนะ
อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย